สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เอ๋พามาดูที่ดินนะคะ ในเนื้อที่สองไร่นะคะ เนื้อที่สองไร่ราคาอยู่ที่ห้าแสนสามหมื่นแปดพันบาทนะคะโฉนดคุดแดงพร้อมโอนเลยนะคะ แล้วก็มีน้ำมีไฟพร้อมหน้าแปลงนี่นะคะ ไฟฟ้าเราก็เดินแล้วนะคะ ไฟฟ้าเดินหน้าแปลง แล้วก็น้ำเราก็เดินไว้ให้หมดแล้วนะคะ ก็คือเรียกว่ามาถึงก็ใช้พื้นที่ได้เลยนะคะ แล้วก็เพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้านอยู่ตรงข้ามแบบนี้เลยนะคะ มีเพื่อนบ้านอยู่ตรงข้ามนะคะ แล้วก็ลูกค้าที่ซื้อไปแล้วนะคะ ก็มาเตรียมปลูกบ้านทำสวนปลูกต้นไม้ทำสวนอะไรอย่างนี้ประมาณนี้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ก็คือแปลงนี้เหลืออยู่แปลงเดียวนะคะโฉนดพร้อมโอนเลยนะคะ ก็คือเรียกว่ามาดูแล้วชอบถูกใจก็โอนได้เลยมาปลูกบ้านได้เลย มีน้ำมีไฟพร้อมทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านพร้อมทุกอย่างเลยนะคะ มีอยู่แปลงเดียวเท่านั้นนะคะ ราคาอยู่ที่ห้าแสน